คุณรู้สึกไหมว่าอากาศร้อนขึ้นทุกปี มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือข้อเท็จจริงที่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันทั่วโลก องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ รายงานว่า ปี สองพันยี่สิบสาม คือปีที่ร้อนที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ปี นับตั้งแต่มีการบันทึก อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม และปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีแนวโน้มจะร้อนกว่านั้นอีก ประเทศไทยเองก็ไม่ได้รอดพ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดแม่ฮ่องสอน บันทึกอุณหภูมิสูงสุดไว้ที่ สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส ร้อนที่สุดในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปี ฤดูร้อนเริ่มเร็วขึ้น ยาวนานขึ้น ฝนมาไม่ตรงฤดู อากาศแปรปรวน จนเกษตรกรปรับตัวแทบไม่ทัน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ Climate Change ที่เกิดจากก๊าซเรือนกระจกสะสมในชั้นบรรยากาศ จากการเผาไหม้ถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และกิจกรรมมนุษย์ ส่งผลให้โลกกักเก็บความร้อนไว้มากขึ้นทุกปี น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น พายุทวีความรุนแรง ป่าไม้แห้งตาย ไฟป่ากลายเป็นเรื่องเกิดขึ้นถี่และบ่อยขึ้น และในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า โลกอาจเข้าสู่จุดวิกฤตที่เรียกว่า ไม่อาจย้อนกลับคืนมาได้ เราต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ ถ้าเราลดการปล่อยคาร์บอนตอนนี้ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เปลี่ยนมาใช้พลังงานหมุนเวียน ลดการใช้พลาสติก เลือกเดินทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และร่วมกันผลักดันนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง อากาศร้อนขึ้นทุกปี และภูมิอากาศที่แปรปรวน คือสัญญาณเตือน และทางรอดของโลกอาจเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ของเราทุกคนในวันนี้